หัวสับปะรดเอาว่ะ โคตรสวย <laughs> โคตรเท่เลยว่ะ อีก4คนที่เหลือผมว่าเฉยๆนะ แต่หัวสับปะรดนี่มันเด่นตามากเลยอะ <laughs> เดินไล่ฆ่าปะเนี่ยถ้าเล่นเนี่ย ความรักก็เหมือนสับปะรดมีทั้งเปรี้ยวมีทั้งหวาน <laughs> ไม่มีขมเหรอ <laughs> สำหรับผมต้องมีขมนะ <laughs> โอเค โอ้ยเดี๋ยวมาดูชุดก่อนนะฮะ อันนี้คือผมไปเติมมาแล้วนะ 1,800 เพชรมาครับทุกคนก็ผมว่าสัก 1,800 เพชรนี่ก็ต้องได้ชุดอยู่นะ ถ้ามันไม่ได้ชุดมันก็เกินไป <laughs> แต่อู้อ๋อมันมีหลายชุด ตอนแรกผมเห็น9ผมเห็น6เหรียญผมนึกว่ามันแค่6ราคา6เหรียญไม่ใช่เหรอ นี่มันแลกได้ด้วยว่ะทุกคน มันต้องใช้ ชิ้นส่วนอันนี้แลกใช่ไหมหัว ชบหัว99รองเท้า149กางเกง149เสื้อ199อันนี้มันเหมือนกับราคาเสื้อยืดเลยอะ <laughs> เหมือนกับเขาตั้งขายราคาเสื้อยืดเลย ฮะ ไอชุดเต็มได้ชุดเต็มแค่299เหรอ หรือว่าแค่ชุดแค่เสื้อกับหัว ใช่ไหม <laughs> หรือว่ายังไง มา อุ๊ยใครเชิญมาแป๊บหนึ่งนะ แรงแกนด้วยดี <laughs> วะเนี่ยแรงแกนเชิญมาด้วย มาสุ่มเลยดีกว่าฮะขอเอาไปสัก10กล่องแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นไอดีที่ผมเพิ่งเติมเป็นครั้งแรกเลย ส่วนลด100ชิ้นเท่ากับลด50อ่ะ อุ้ยมันเยอะเกินมันเยอะเกิน100อันเลยเหรอ <laughs> มันเยอะเกิน สัก20อ่ะ เปิดแป๊บ20กล่องฮะ มีส่วนลดไหมไม่มีว่ะทุกคน ไป120เพชร วู้ฮู้ เอาอีก <laughs> ไม่ได้เลยครับโคตรเกลือ อุ้ยแต่ได้รองเท้าเช่ามานะ รองเท้าสับปะรด แต่ผมยังไม่ได้ถาวรนะแล้วก็ได้ลูกอม มาอีก17อัน โอ้ยมา ไปสัก30อันแล้วกัน อุ้ย199เลยเหรอไม่เอาไม่เอา30อันพอเดี๋ยวมันจะเยอะเกิน มือสั่น <laughs> มือสั่น โอ้โหไป โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหโคตรเกลือ อะไรวะเนี่ยดูทรงละ1,800นั่นจะไม่พอเนี่ยเพชร เหรียญผมมี143โอ้โหโคตรเกลือเลยว่ะทุกคน เจ๊เคสด้วยกันเปิดสัก5กล่องอ่ะ โหได้กางเกงมาแล้วทุกคนเอาจริงๆไม่ได้ชุดถาวรก็ <laughs> มาเอาสัก50กล่องแล้วกัน ใจถึงนะ50กล่องไปเลย300เพชร ถ้า100 500เพชรเอาป่ะเอา100เลยมันจะได้ส่วนลดด้วย ตอนแรกไม่เอา100นะตอนนี้ต้องจัดเลย100อุ้ยเอา100ดิไม่เอา99อ๋อมันซื้อได้แค่99กล่อง มาไป99กล่อง <laughs> ดูสิว่าเราจะได้ไหม เอาไอ้เหี้ยไม่ได้ถาวรเลยเหรอ โหมึงเกินไป โอ้ย โอ้ยยังไม่ได้ชุดถาวรเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย แพงจัด แม่งโคตรแพง เต็มแม็กอีกละมา400มา โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหเกินไป โอ้ยเดี๋ยวดูชิ้นส่วนดิ โอ้โหยังไม่ได้ชุดถาวรเลยเหรอเนี่ย ผมต้องเก็บเหรียญเอาไว้นี่อยู่นะเดี๋ยวผมนี่แป๊บนึง ผมขอซื้อไอ้ตัวเลขคูณแป๊บนึงนะเพราะว่าผมอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวเลขคูณมากครับทุกคน เดี๋ยวเราไปตรงไหนนะร้านค้า เดี๋ยวผมไปสัตว์เลี้ยงก่อนนะฮะ
Cloud, babe.
ผมอยากได้ตัวล็อกคูณมากนะเพราะผมจะมาลด cooldown skill นะ มา ซื้อตัวล็อกคูณกันเลยกันฮะ ไป119เพชรโอเคซื้อได้เรียบร้อยฮะ เติมทีเดียวคุ้มเลยทีเดียว <laughs> เติมทีเดียวคุ้มเลย เอาเดี๋ยวผิดอัน เนี่ยอยากได้ชุดหัวสับปะรดอ่ะไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย เอาอยู่ไหนวะเนี่ย หัวสับปะรดหัวสับปะรด มา35กล่องสุดท้าย ไป โอ้โหแม่งโคตรเกลือ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมไม่แน่ใจอ่ะว่ามันจะได้ส่วนหัวกับเสื้อหรือเปล่านะ ประเด็นคือมันไม่มีบอกด้วยดิ แพ็กเกจอ๋อแพ็กเกจได้เต็มชุดเลยใช่ป่ะ โอเค โอ้โหได้เต็มชุดเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห กว่าจะได้ไอ้บ้าใส่แล้วกันโคตรเท่ โอ้โห <laughs> เอาเรื่องจัดดูหน้ามาดิ <laughs> หน้าอารมณ์โคตรฟิน โอ้โหเพชรเหลือแค่76นะผมเอาไปซื้อไอ้ตัวล่อคูณ199ก็โอ้โหเพชรเหลือประมาณ200กว่าแล้วครับ ก็ถือว่าเราหมดเพชรไปเยอะอยู่นะผมเติมไปประมาณ500
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
บาทครับทุกคน
I'm the good boy.
<laughs> กว่าจะได้ชุดนี้ เอาจริงๆมันก็แพงเหมือนกันนะ ชุด500เลยเหรอ <laughs> แพงเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าฮะดูซิว่าผมจะได้เล่นปืนอะไรหรือเปล่าฮะไอหน้าสับปะรด <laughs> ไป let's go โอ้โหชุดเหลืองมาแต่ไกลเลย หวังว่าคงไม่มีใครหมายตาไว้นะ <laughs> ไม่เป็นจุดเด่นที่เขาลุมนะเนี่ย โอ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย <laughs> ลืมชื่อปืนไปละ P90 ใช่ไหม ลืมไปละโอ้ P90 M60 อะไรวะเนี่ย ได้แต่ปืนตัวเลขหลังเยอะๆ <laughs> เฮ้ยมีคนด้วยเหรอ ตอนแรกนึกว่าไม่มีคน ดีละ หัวสับปะรดรสยิ้มจะได้แจกความหวานให้กับทุกคน <laughs> หน้ายิ้มด้วยเนี่ย
ขอของหน่อย
อุ้ยปืนสีเหลืองเข้าโคตรเข้ากับชุดนี้เลย <laughs> กระเป๋าก็เป็นหัวเสือสีเหลืองด้วยเนี่ย เงียบมากครับ น่าจะไม่มีนะตรงนี้น่าจะมีแค่ตรงเพื่อนเอง เรียบร้อยครับดาว <laughs> เพื่อนดาวละ กลัวโดนดักอ่ะ <laughs> ต้องเซฟสุดๆแล้วเนี่ย อ๋อนั่นไงชั้นสอง โอ้โหแตก <laughs> นึกว่าไม่ตายละ โอ้โหโดนกระทะ อะไรวะเนี่ย อยู่ในบ้านแน่นอนฮะตัวนี้ เจ็บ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  กลัวดิมันสวน กลัวดิมันสวนโอ้โหก่อแตกอีกแล้วครับ แตกไปไอ้คนที่สอง น่าจะหมดแล้วป่ะ โอเคน่าจะเคลียร์แล้วนะตี้นี้ เพื่อนเขาน่าจะลงที่อื่น เอาไปว่าตอนนี้ผมได้แล้ว2คิว เอาคิวเดียวเหรอ ได้คนไปไหน อ้าว ที่หมายแล้วผมจำได้ผมยิงดาว2คนไม่ใช่เหรอ แล้วเนี่ย <laughs> เอามาเหลือตัวเดียว หลบไปไหนละ มันต้องหลบสักไปสักไหนสักตัวอันนี้ไงขึ้นละ
Double kill.
ไปหลบที่ไหนไม่รู้เหมือนกัน น่าจะคานหนี โอเคชุบเพื่อนแล้วครับเดี๋ยวเราไปหาคนที่อื่นดีกว่าครับ โหหาคนโคตรนาน <laughs> ผ่านมาแล้ว7 นาทีไม่เจอคนเลยครับขี่รถหาด้วย ผ่านคลังแสงมาแล้วอันที่2อันนี้เป็นอันที่2นะ อันแรกไม่มีของนะครับทุกคน โดนใครโดนใครเอาไป ไปหลวงปู่เข็มไหมฮะ อุ้ยไปละหลวงปู่เข็ม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ๋อ อ้าวนี่เหรอ <laughs> อะไรมันจะกล้าขนาดนี้วะเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยไม่ติดไม่ติดหัวไม่ติดหัว โอ้โหหัวสับปะรดรถยิ้มจะชาร์จแล้วนะครับ แจกรอยยิ้มให้กับทุกคน โอ้โหสวย <laughs> อะไรวะเนี่ย
Triple kill.
มาตัวเดียวเหรอแถมสไนด์ด้วยเนี่ยคา 98ปืนโคตรเบาโอ้ยยังไงเพื่อนมันตามตูดมาละ AK ด้วยเนี่ย มันเล่นปืนแรง เล่นปืนแรงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยเดี๋ยวเต็มเลย อุ้ย เข้าหัวตัวเดียวนัดเดียวด้วย โอเคดาวครับสวย โอ้โหเหลือตัวเดียว
skill cooldown อยู่
สับปะรดขอ โอ้โหหมดตี้ <laughs> โคตรสวยเลย ผมได้ยิงกี่คนวะน่าจะประมาณ3คนนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ3คนแล้วครับ โอเคถือว่ายิงไวอยู่นะ <laughs> ถือว่าล้านเพื่อนเขาได้มาเยอะอยู่ ตอนนี้คนเหลือ20คนครับผมว่ารอบนี้น่าจะถึงอยู่มั้ง10 คิวอ่ะ คนน่าจะอยู่ในเมืองนี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อน น่าจะอยู่ในเมืองครับเดี๋ยวผมขี่รถไปหาคนดีกว่าครับ เอาบิ๊กฟุตดีกว่าครับทุกคน รถทหารไม่เอานะเอารถบิ๊กฟุตดีกว่า เวลามันชนมันข้าม สิ่งกีดขวางมันจะได้ข้ามง่ายๆดี อย่างเช่นแบบไอ้วออะไรแบบนี้มันจะได้ข้ามง่ายกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา มา ขึ้นรถเร็ว สับปะรดรถหน้ายิ้มจะพาทุกคนไปชาร์จแล้วเนี่ย <laughs> มาขึ้นมา โอเคป่ะ เดี๋ยวเราเข้าหมู่บ้านข้างหน้าดีกว่าครับผมว่ายังไงก็ต้องมีนะหมู่บ้านข้างหน้า เอาไงดีเดี๋ยวผมขี่รถอ้อมแถวนี้ดีกว่าครับ ดูว่ามีกี่ที่ ยังไงก็ต้องมีแหละครับในหมู่บ้านนี้เพราะว่าวงแคบมากแล้วทุกคน อ้าวเฮ้ยใครยืน ยิงดิเพื่อนยิงดิไม่ยิง ฮู้ฮู้ชน <laughs> สวย ตัวนี้มันหลุดตัวนี้มันหลุดมา เป็นกางเกงลายไฟด้วยเนี่ยน่าจะตึงเอาเรื่องเหมือนกัน มาดีกว่าครับ เรายังขี่อ้อมหมู่บ้านนี่ยังไม่เสร็จเลยอะ ตอนนี้ผมได้สกาเลเวล3แล้วทุกคน กับแม็ก7มา มันเงียบมากเลยอะเผลอๆอาจจะไม่มีก็ด้วยก็ได้นะเนี่ย <laughs> เพราะมันเงียบมากเลย ใครฆ่าตี้เราได้นี่เท่ากับรวยเลยนะเพราะว่าผมยังมีเหรียญตั้ง 1,300 อะ เดี๋ยวในเพื่อนเขาต้องมีเยอะกว่านี้แน่นอน โอ้โหข้างในไอ้วอลเต็มเลย น่าจะมีคนนะเนี่ย นี่ไงเสียงยิงกัน โอ้โหเก็บเสียงด้วยเราเป็นที่แจมสบายมาก เอามีคนอยู่บนกำแพงชนละ ชน เอ้าเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ยกูเกือบตาย ดีนะเพื่อนเขาช่วยยิงทัน ไม่งั้นน่าจะแตก เอาเข้าไม่ได้ โอ้เข้าไม่ได้ชิบหายละ ต้องรีบเข้าวงดีกว่าครับไปละ <laughs> วงเริ่มแรงละ โอเค ตรงนี้น่าจะยิงได้ครับ โอเคดาวตัวหนึ่ง หมดตีหรือยัง โอเคหมดไปแล้วไอ้หนึ่งตีครับตอนนี้ผมได้107เคียว ข้างหน้ามีไอ้ตรงยาอยู่ครับทุกคนเดี๋ยวรอใครรอดผมหมดแล้วผมก็ยิงดีกว่าครับ โอ้วงบีบขึ้นบนดอยด้วยเนี่ย คลังแสงที่เราเก็บมาเลย ไม่รู้ในนี้จะมีอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวผมรอดีกว่าครับ รอหลอดไคลอสมันลดลงก่อน โอเค มา รอไคลอสตีมแล้วเราไปดีกว่าครับเพราะว่าถ้าไม่มีไคลอสนี่ผมว่าเบามากเลยนะ <laughs> ไปดีกว่า ผมว่าอยู่บนคลังแสงเล่นก็ได้ครับ บนคลังแสงน่าจะมีคนอยู่ คนเหลืออยู่7คนถ้าลบออกไป4เหลืออยู่3อ๋อ
พบศัตรูแล้ว
น่าจะอยู่ตรงนี้นะมีเสียงเท้าน่าอยู่เต็มที่เลย นั่นยังยิงเบอร์4อยู่อะ เปิดจุดแล้วครับนั่นไงอ้าวมีตัวเดียว มีตัวเดียวอ่ะ เอา โอ้โหหัวแตก <laughs> อะไรวะเนี่ย วันนี้มันลากหัวง่ายจังวะ ตอนจะติดก็ติดตอนไม่ติดก็ไม่ติดเลยนะ เดี๋ยวผมไปชุบเบอร์4ก่อนครับ เบอร์4โดน100 นัดสอยล่วงเลย <laughs> อ๋อจริง100 นัดมันอัดตัวก็แรงเหมือนกันนะ อัดตัวมันดี อุ้ยมันไง บนคลังแสงมีจริงๆด้วยครับทุกคนตี้นี่จะเป็นตี้สุดท้ายละ อุ้ยไม่ติด ตอนจะลากก็ไม่ติด มา ไม่ติดก็ชาร์จแล้วกันฮะ โอ้โหหัวสับปะรดมาแล้ว มาตั้งไอ้วอลดันอะไรเดียวกว่าครับ เอา ไม่ติด อุ้ยไม่เข้าหัวหอไคลอสมันหมดนี่เองว่าอยู่ ถ้าไคลอสมีอยู่เมื่อกี้หัวน่าจะหลุด เดี๋ยวนะโอ้โหปั๊มยาเหรอ <laughs> แตกไปดิแตกไปดิโอ้ยด้านหลัง หลังเต็มเลย อุ้ยเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเฮ้ยเหลือตัวเดียวนี่
กิล cooldown อยู่
กูขอถือว่ากูขอ มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมดตัวเดียวแล้ว โอ้โหไม่ทันเพื่อน ไอ้บ้า โอ้โหไม่ทันจริงๆด้วยว่ะ ได้กี่คิวเนี่ย9 คิวเกือบ10ตัวครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปหัวสับปะรดก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย